ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ใบเตยสะอื้นแตงโม มาหาหลังกลับจากพิธีร่วมอาลัย เดินทางมาร่วมไว้อาลัยพี่สาวคนสนิทอย่างโศกเศร้าเลยทีเดียวค่ะสำหรับใบเตยอาสยาม ที่เมื่อวาน 13 มีนาคม 65 ที่ผ่านมานั้น ใบเตยได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัยแตงโมนิดา เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันอย่างมาก มักจะปรึกษากันเรื่องแต่งตัวการช้อปปิ้งอยู่เสมอ นอกจากนี้ทางคุณพ่อของใบเตยกับคุณพ่อของแตงโมนั้นยังรู้จักกันเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ เมื่อก่อนถ้ามีเวลาว่างๆทั้งสอง ก็จะนัดทานข้าวมาพูดคุยกันตลอด เลยมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมามากมาย ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ก็ทำเอาใบเตยถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว ปล่อยโฮต่อหน้าของโตโน่ภาคินอดีตคนรักของแตงโม เพราะว่าใบเตยกับโตโน่นั้นก็รู้จักกันเป็นอย่างดี โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาใบเตยได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุว่า มาส่งพี่สาวนะคะ ไปอยู่ในที่สุขสงบ ในอ้อมกอดของพระเจ้า ในอ้อมกอดของพระโส ไม่ต้องห่วงและเป็นทุกข์กับเรื่องใดๆอีกแล้ว พี่สาวเหนื่อยกับชีวิตมามากแล้ว สู้กับชีวิตถึงที่สุดแล้ว ได้เวลาพักแล้วนะพี่สาว ซึ่งเมื่อคืนนั้นนอกจากที่กระเป๋าหรูแบรนด์เนมของใบเตยจะหายไปแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำเอาเจ้าตัวนั้นถึงกับสะอื้นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าสามีอย่างดีเจแมนพัฒนพลนั้นได้โพสต์ IG Story ซึ่งทางดีเจแมนนั้นกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระ แล้วจู่ๆภรรยาก็เดินเข้ามาหา ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ใบเตยเข้ามาหาสามีในขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่ ดูท่าทางซึมทีเดียวค่ะ จากนั้นดีเจแมนก็ได้โพสต์รูปของใบเตยที่ดูเหมือนว่ากำลังคุยกับใครอยู่ พร้อมกับระบุว่าเป็นครั้งแรกที่นางเข้ามาหาตอนสวดมนต์ เพราะน้องโมมาทักทายในฝันของใบเตย ขอให้น้องโมไปที่ที่ดีที่สุดครับ ที่แท้แล้วแตงโมนั้นก็มาทักทายใบเตยในความฝันนั่นเองค่ะ ถึงว่ารีบมาหาสามีที่ห้องพระเลย สงสัยว่าแตงโมคงจะคิดถึงมากๆเลยนะคะ หรือไม่ก็คงเป็นห่วงที่โดนขโมยกระเป๋าไป ทำให้ในเวลาต่อมาใบเตยได้โพสต์ภาพกลุ่มซึ่งมีทั้งเพื่อนๆ มีพ่อของตัวเองกับพ่อของแตงโม นอกจากนี้ยังมีโตโน่ร่วมเฟรมอยู่ด้วย พร้อมทั้งแปะด้วยสติกเกอร์รูปหัวใจสีขาว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ